คนจะเกิดมาเป็นดาวเด่นนะคะ ต่อให้จักรวาลเนี่ยจะต้องแบบ อื้อหือ มีทุกสรรพสิ่งอยู่แค่ไหนเยอะแค่ไหน แต่ก็ไม่สามารถจะบดบังแสงได้อย่างแน่นอนนะ บางคนหิวแสงแต่บางคนเขาเกิดมาพร้อมแสงอยู่แล้วค่ะ เรากำลังพูดถึงน้องลิซ่านะคะ เพราะว่าล่าสุดค่ะ คุณพ่อบาบินแห่งบูการีค่ะ ให้สัมภาษณ์ถึงน้องด้วยนะใน จี คิว นะคะ แล้วก็ให้สัมภาษณ์ไว้อย่างน่ารักเลย เลยทำให้เรารู้เลยว่า เอ่อพ่อบาบินเนี่ยเขาไม่ได้เลือกคนจากกระแสนะคะ แต่เขาเลือกน้องเรียกว่าตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นแล้วล่ะค่ะ ก็ข้อนี้น่าสนใจมากเลย เขาก็บอกว่าอยากให้พูดถึงลิซ่า blackpink หรือว่า lalisa มโนบาลหน่อย เหตุผลที่เลือกน้องเป็น Global Brand Ambassador ของบูการีเนี่ยเป็นเพราะอะไร แหมมาฟังคำตอบจากคุณพ่อทูลหัวกันนะคะคุณพ่อบอกนะคะว่าจริงๆแล้วก่อนที่จะเลือกน้องเป็น Global Brand Ambassador ค่ะ ก็เฝ้าดูน้องมาตั้งแต่เดบิวต์โอ้โห เอาจริงดิ คุณพ่อแฟนตัวยงนั่นเองนะคะ บอกว่าเฝ้าดูเธอมาตั้งแต่ตลอดก่อนที่จะเดบิวต์เป็น Blackpink ค่ะ และได้เห็นตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะว่าน้องลิสเป็นศิลปินที่มีศักยภาพมาก แถมน้องเนี่ยโดดเด่นโดดเด้งออกมาเลยค่ะ และตัววงเองเนี่ยก็เป็นปรากฏการณ์ที่ดังไปทั่วโลกนะคะ แน่นอนว่าน้องลิสเนี่ยมีสไตล์ที่ชัดเจนมากๆค่ะ และที่สำคัญก็คือสง่างามเข้ากับบูการีด้วยนะคะ ก็นะเครื่องประดับเขาหรูหราแล้วก็มีตำนานมาอย่างยาวนาน เพราะฉะนั้นความสง่างามต่างๆนี่ก็ต้องเข้าด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องชื่อเสียงนะคะทุกคน แล้วก็ยังบอกเพิ่มเติมอีกว่าน้องลิสเนี่ยเป็นผู้หญิงยุคใหม่ที่มีอิทธิพล แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กผู้หญิงทั่วโลกได้ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลสำคัญด้วยนะคะ ว่าไม่ใช่จะมาสวยๆเลิศๆอยู่คนเดียวค่ะ แต่ตัวเองเนี่ยต้องเป็น inspiration ให้เกิดนะผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงแกร่งในยุคต่อๆไปได้ด้วยนะคะ ซึ่งน้องลิสเนี่ยตรงเป๊ะกับทุกจุดที่อยากได้เลยทีเดียว แต่ที่แอดอึ้งทึ่งก็คือ โอ้โห ตามมาตั้งแต่ตอนเนี่ยก่อนเดบิวต์นะคะ คุณพ่อก็คือแบบบลิงขนาดแท้ บลิงล้านเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ โอ้โห น่ารักมากจริงๆเนาะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าวันเกิดน้องที่ผ่านมาเนี่ย ก็ส่งอัญมณีสวยงามไปให้น้องด้วย เป็นของขวัญนะ แหม ขวัญถุงให้กับลูกสาวคนนี้ให้ปีนี้เนี่ยได้ของอ่ะมุมมีมูลค่าเนาะ ก็จะรับทรัพย์กันไปตลอดทั้งปีอย่างแน่นอนนะคะ ก็ได้เห็นแล้วเนาะสำหรับใครที่แหมมามองว่าค้านสายตาพยายามจะงัดให้มี จี บี เอ คนใหม่นู้นนี้นั้นนะคะ บอกเลยว่าระดับสายตาผู้บริหารนะคะ เขามองการไกลเขายิ่งกว่าเหยี่ยวอีกนะคะ เขารู้หมดละค่ะว่าคนไหนเป็นยังไงนะ ไม่ใช่แค่คุณสมบัติที่เหมาะสมเท่านั้นนะคะ แต่อุปนิสัยต่างๆก็ต้องดีด้วยนะคะ เพราะทั้งหมดค่ะเป็นพฤติกรรมด้วย ทั้งต่อหน้าสื่อแล้วก็ด้านหลังสื่อเนี่ยจะต้องสะท้อนภาพลักษณ์ของแบรนด์ของเขาที่มันมีคุณค่า แล้วทุกคนนึกออกไหมว่าเขาไม่ได้สร้างแบรนด์ขึ้นมาเมื่อวานแล้วมาขายดีวันนี้หรืออะไรแบบนั้นนะ แต่เขาใช้ชีวิตต่อสู้กันมาเป็นทศวรรษนะ ทศวรรษหลายทศวรรษกว่าจะโด่งดังสร้างชื่อเสียงแบบนี้ เพราะฉะนั้นการเลือก จี บี เอ ของเขาอาจจะเลือกคนรุ่นใหม่จริงๆ แต่ว่าเลือกไม่ง่ายนะคะ ทุกอย่างต้องเล็งแล้วก็ต้องหมายมั่นปั้นมือไว้แล้วด้วย ซึ่งก็ต้องบอกว่าสำหรับน้องลิสเองไม่เคยทำให้คุณพ่อผิดหวัง แล้วก็ต้องขอชมคุณพ่อด้วยว่าไม่ใช่แค่ในบทสัมภาษณ์ที่กล้าชมน้องออกมาตรงๆแบบนี้ แต่หลายครั้งมากที่คุณพ่อสู้นะกับหลายๆอย่าง ทั้งสิ่งที่เรามองเห็นและไม่เห็นนะ เพื่อที่จะดึงตัวน้องมาร่วมงานอยู่บ่อยๆ แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นศักยภาพของน้อง เหมือนเฟอร์รารี่นะ มีพลังแรงม้าที่ถูกขังเอาไว้อย่างนั้นเลยนะคะ ซึ่งน้องลิสของเราก็ไม่เคยทำให้พ่อผิดหวัง แล้วก็สร้างกระแสให้ได้มากจริงๆ แล้วก็เป็นมูลค่ามหาศาลทั้งภาพลักษณ์แบรนด์ แล้วก็มูลค่าที่ตัวเงินด้วยนะคะอ่ะวันนี้มาเมาท์มอยกันประมาณนี้ก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ยังไงเย็นนี้จะรถติดหรือเปล่าไม่รู้กลับบ้านเดินทางกันปลอดภัยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า